ขึ้นมาแล้ว
ไม่มีอะไรที่อาศัยการเกิดไอ้สุขตัวเนี้ยเขาเรียกสุขาวิปัสสโก
ครับสาธุสาธุ
มันเกิดอยู่ภายในแล้วเราก็หลงเข้าไปยึดติดมันไว้โอ้ยมันสุขจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับภายนอกเลยมันสุขอยู่ภายในอย่างเงี้ยเนี่ยตัว้เนี้ย
โอ้คนนี้จนแช่เสื้อ แช่เสื้อไป โอ ผ้าห่มเลยผ้าห่ม
สุขตัวนี้แหละที่คนเราข้ามไม่ได้
ผ้าห่มเลยไม่ได้ ปูชัก
ไปติดแงกกันอยู่อ่ะ
เดี๋ยวปูชักตัวเนี้ยมาดามผ้าปูข้างนอกให้เจอ
สวัสดีค่ะอาจารย์จอยฮัลโหล
สวัสดีครับ
จ้า จ้า ดีครับพี่น้ำเอกสวัสดีครับ
สวัสดีครับจันจ่อยครับ
โอ้ยกว่าจะมาได้เนาะ
อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านในห้องสวัสดีครับ พักเที่ยงพักเที่ยง
มาเที่ยงเลย
ติดชานพี่น้ำเอกเขาเรียกติดชาน ชานสี่
ใช่ใช่ติดฌานมันเป็นกับดักกับดักของคนทำสมาธิ
เพลินเพลินเขาเรียกเพลิน
เนี่ยแล้ว เพลิน อันนี้คนเราจะไปติดกับดักตัวนี้กันแหละเยอะ อันนี้ไม่ไปไหนหรอกจะนั่งแต่สมาธินั่นแหละไม่เป็นตาทำมาหากินหรอกมันสุขอ่ะมันสุขจนทำให้เราหลงอ่ะ
ใช่นั่นแหละ ที่ เขาว่าติด หนีทุกข์ไปหาสุข
ใช่
แต่ตัวความสุขตัวนั้นมันก็เป็น
เพราะมันเป็นสุขที่มัน ไม่ได้อิงอาศัยสิ่งภายนอกไง
ของชั่วคราวตัวนั้น
ใช่ไหมอาจารย์จ่อยมันเป็นสุขที่ไม่ได้อิงสิ่งภายนอกเลยอ่ะมันเป็นสุขจากภายในที่มันเกิดขึ้นอ่ะ
มันก็ไม่เที่ยงอีกเพราะมันอยู่ในความเพลิน
คือไม่ต้องมีสิ่งภายนอกเข้าไปประกอบรับอ่ะ
พอฌานหมดก็ต้องทำใหม่อีก ทำอยู่เรื่อยๆ
ใช่ อันนี้มันก็จะไม่อยากสนใจโลกภายนอกแล้วมีโอกาสมีเวลาว่างมันก็จะไปนั่งแต่สมาธิเพื่ออยากเข้าไปหาไอ้สุขตัวนั้นแหละ แล้วก็ไปอิ่มเอิบอยู่กับมันน่ะ
พอออกจากฌาน พอโดนผัสสะกระทบก็ จะรู้ว่า
หงุดหงิดหงุดหงิด จะหงุดหงิด
ใช่นั่นแหละ
จะเป็นอาการหงุดหงิดไม่ทันอารมณ์ความรู้สึกจริงๆอันนี้มันก็จะวิ่งกลับไปหาแต่ไอ้ตัวสุขตัวที่ว่าแหละสุขวิปัสสโกนั่นแหละ
คือมันไม่เอาไงพี่น้ำเอกตัวเนี้ย ทุกมันไม่เอามันปัดทิ้งอย่างเดียวอย่างที่อาจารย์ติ๋วว่า
เออ
รู้อะไรมามันปัดอย่างเดียว
นั่นแหละ เออ เขาเรียกอาการไปติดฌานไปติดสุขไปติดว่าง
แต่คือมันไม่ยอมรับเลยพี่น้ำเอก
แล้วใครไปบอกก็ไม่ฟังด้วยนะว่ามันเป็นกับดักมันเป็นกับดักไม่ฟังมันสุดยอดของฉันแล้วมันเป็นบรมสุข
ไหน
มันไม่มีอะไรสุขเท่านี้อีกแล้วเนี่ย แต่ลืมไปว่าพระองค์สอนอะไรสอนให้เราอยู่เหนือทั้งทุกข์ทั้งสุข
เขาจึงบอกไงพี่น้ำเอกว่า
ลืมเอ๊ะไหมล่ะ ลืมคิดไหมล่ะ
ห้ามเพลินไงตัวเนี้ยไม่เพลินทั้งสองฝั่งไงตัวเนี้ย ต้องอยู่ได้ทั้งสองฝั่งอ่ะพี่น้ำเอก
มากินข้าว
ไม่เพลินในฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอ่ะ
ผักกาด คั่วไข่
มันเป็นกิเลสตัวละเอียดเลยอะ ไอ้สุขจากภายในเนี่ย
ใช่
ไอ้สุขภายนอกบางครั้งเราก็มองว่าสุขภายนอกเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวมันก็ดับ มันก็ยังปล่อยวางได้นะแต่สุขภายในเนี่ยมันไม่ได้อาศัยอิงภายนอกเลยมันเกิดอยู่ภายในจิตดวงจิตของเราด้วยการทำสมาธิ แล้วมันก็อิ่มเอิบเบิกบานชุ่มปิติอยู่นั่นน่ะ
อืม
สุขตัวนั้นแหละที่มันน่ากลัวเขาเรียกสุขาวิปัสสโก
อร่อย
ทีเนี้ยผมแกะ
เราคารภาพมันไม่ได้เราก็ไปติดอยู่ตรงนั้น
ผมจะแกะให้ดูพี่น้ำเอก ไอ้ตัวนี้แหละที่เขาว่าไปติดแล้วมันจะเป็นไอ้ ชั้นอะไรนะที่ว่าสังโยชน์เบื้องสูงนะ มันเนียนมากนะไอ้ตัวเนี้ย พอทีนี้มันก็คิดว่ามันได้นั่นได้นี่มันได้ฤทธิ์ได้ฌานได้อภิญญาได้นั่นได้นี่ทีเนี้ย
อืม
มันจะเป็นผู้พิเศษแล้วทีเนี้ย
ใช่
เป็นฉันบรรลุฉันนั่นนะนี่แล้วแต่ที่จริงแล้วก็ยังโดนจิตมันหลอกอยู่ตัวเนี้ยเพราะมันยังออกจากสังสารวัฏไม่ได้ตัว
ใช่ไป ติดในรูปฌานกับอรูปฌานไง ตรงเนี้ย
มันยังออกจากระบบปรุงแต่งไม่ได้ตัวเนี้ย
ออกไม่ได้
ก็จะทำอย่างนั้นแหละทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อย
เพราะจิตมันก็ส่งผลไปสังโยชน์ข้อ9อุทธัจจะกุกุจจะฟุ้งซ่านเกิดความฟุ้งซ่าน
เพราะมันไม่เข้าใจของเกิดดับไงพี่น้ำเอก เข้าใจของชั่วคราวไง มันมีตัวของกั้นก็คืออวิชชาแหละ ไอ้ตัวนี้มันเป็นไอ้ เบื้องสูงตัวเนี้ย ถามว่า
ออกมา มันออกยากไง
ไอ้ตัวนี้มันยังเกิดต่อไหมก็เกิดนะเกิดตามชั้นที่เขาไปทำมานั่นแหละ ใช่ไหม แต่คือของเราไม่เอาอันนี้ไงเราเอาแบงค์พันไปเลยไงพี่น้ำเอก
อืม
ใช่ไหม เหรียญ10แบงค์20แบงค์100แบงค์500นี่เราไม่เอาไงเราเอาแบงค์พันเอาทีเดียวเอาตัวจบไปเลยไงทีเดียว เอาตัวหลุดไปเลย ไม่ต้องมาวนเกิดแล้วไอ้ตัวเนี้ย ต้องมายุ่งแล้วใช่ไหม แต่ที่คนที่เขายังไม่รู้เขาก็ยังจะเอาอยู่อะยังจะเอาแบงค์500ยังจะเอาแบงค์100อยู่อะใช่ไหม
เขาก็ไม่เอะไงว่าถ้าเขากลับมาถามตัวเองว่า
คุยกับใคร คุยกับใคร
เอ๊ะพระองค์บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยึดไม่ได้เงี้ยเอาแล้วถามว่าอันรูปฌานหรือรูปฌานมันก็ต้องยึดไม่ได้สิทำไมไม่กลับมา
อ๋อ
อ่า
ถามตัวเราเองใช่ไหมว่าเฮ้ยมันยึดไม่ได้นี่หว่าเงี้ยต้องเอ๊ะบ้างไง
ใช่
เอ๊ะกลับมาถามตัวเราบ่อยๆ
คือมันยังมีความอยากกลับมาเกิดอีกอะพี่น้ำเอกถ้าจะพูดอะ ยังวางไอ้ตัวนี้ไม่ได้
เพราะมันยังมีตัวอัตตาไงตัวอัตตาความเป็นเราเข้าไปยึดเข้าไปเห็นแล้วก็เข้าไปกระทำแล้วก็เข้าไปเสพเข้าไปเสวยไง
ใช่ ก็ยังคิดว่าฉันได้ฉัน ถึงที่สุดแล้วเนี่ยแต่ที่จริงแล้วมันยังไม่สุดไงนั่นเอง มันก็ไปติดสุขแหละหนีทุกข์ไปติดสุข พอออกจากสุขมาแล้วทีนี้ก็มาเจอผัสสะกระทบก็เหมือนเดิม มันไม่เห็นความไม่เที่ยงว่าเนี่ยของพวกนี้มันอยู่ได้ไม่นานนะตัวเนี้ย ต้องมีการเสื่อมสลายมีการแตกทำลายไปนะตัวเนี้ย มีการดับนะตัวเนี้ย พอที่นี่หมดอารมณ์ตัวนี้แล้วก็ทำใหม่อย่างเงี้ยทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆที่บอกว่ามันเป็นนิวรณ์นิวรณ์คืออะไร
มันจะมาใช้ชีวิต
ของตามันชาร์จไม่เข้าหรอกไม่เข้าไม่เข้า
กับโลกปัจจุบันกับโลกภายนอกไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้
ที่ชาร์จ
เพราะมันเป็นตัวนิวรณ์นะพี่น้ำเอกตัวเนี้ย
ใช่
ก็เอาของแม่เยาเสียบก่อน
ตัวขวางกั้นไอ้ขวางกั้นนิพ ไอ้มรรคผลนะเนี่ยของกั้นปัญญานะตัวเนี้ย
กัน
มันก็เลยไม่หลุดสักทีหลุดไม่ได้สักที
แต่เขาไม่ เข้าใจหรอกเขาก็เข้าใจว่ามันดีแล้วมันสุดยอดแล้ว
อ่า
เนี่ย
อ่า
แต่ถามว่ามันสุดยอดแล้วทำไมเราถึงมาใช้ชีวิตกับโลกภายนอกเขาไม่ได้อยู่กับสังคมเขาไม่ได้ล่ะ
ใช่ไงพี่พอออกมามันก็ไม่ปกติไงทีเนี้ย
อยู่กับชีวิตปัจจุบันตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนไม่ได้อะมันเป็นความผิดปกติไหมล่ะทำไมไม่กลับไปมองอ่ะ
ไปเจออะไรก็โอ้ยไม่ดีหมดเลยทุกข์หมดเลย นะ
เออไม่ดี
เข้าใจตัวทุกข์ที่แท้จริงว่าไอ้ตัวที่ไปทำอะไรก็คือทุกข์
มานะไม่ดับอ่ะ เออ กูดีอยู่คนเดียวอ่ะคนอื่นไม่ดีอ่ะ
ไอ้ตัวที่คนไปหลบอยู่นั่นแหละมันเป็นทุกข์นั่นแหละเขายังไม่เห็น
นั่นแหละ ไปยึดอยู่ แล้วก็ทำให้ตัวเองทุกข์นะพอออกมาใช้ชีวิตมองอะไรไปก็เขาไม่ดีหมดอ่ะนั่นแหละเรากำลังทุกข์อยู่
มันเป็นมานะในตัวแล้วไงพี่น้ำเอกตัวนั้นน่ะ
เพราะเราไปตัดสินว่าคนอื่นไม่ดีหมด
คิดว่าฉันทำดีแล้ว ฉันสูงกว่าคนเงี้ย คุณยังไม่รู้หรอกคุณยังไม่ทำคุณยังไม่ปฏิบัติคุณยังไม่อะไรเลยเงี้ยก็จะไปเปรียบเทียบแล้วใช่ไหม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเขายังไม่รู้ว่าเขากำลังยึดอยู่แล้วก็ติดดีติดดี
มานะแล้ว เกิดทิฏฐิเกิดมานะ ถือตัวถือตนแล้ว
ติดว่างติดบุญติดสมาธิ ติดปิติสุขติดบรมสุข
แล้วมันจะไป ละสักกายทิฏฐิได้ยังไงพี่น้ำเอกก็อย่างเงี้ยก็ยังคิดว่าเป็นตัวเป็นตนฉันได้ฉันได้ทำฉันได้นั่นได้นี่อยู่อะ
ข้าวน่าอร่อยอ่ะ
ก็ยังเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาอยู่ใช่ไหมล่ะ
ถั่วใส่ไข่
นั่นแหละนั่นแหละ
ก็ยังทิ้งขันธ์ห้าไม่ได้ที
น้ำพริกไข่ด้วย
ทิ้งไม่ได้ ยังไม่เห็นสักกายทิฏฐิที่แท้จริงแล้วก็ยังละไม่ได้
ติดอุปทานตัวยึดหมดเลยถ้าจะพูดอะ แต่มันเป็นไอ้กิเลสตัวที่มันหยาบอะถ้าจะพูดอะพี่
เป็นอุปทานทั้งหมด
แล้วใครเป็นคนมีสติใครเป็นคนฝึกสติใครเป็นคนได้สติ ทั้งที่ว่าของมันก็มีของมันมาอยู่แล้ว แต่ระลึกได้หมายรู้เงี้ยใช่ไหม มันก็แล้วแต่ขั้นของแต่ละคนการเข้าถึงอะว่าเขาจะเข้าไปถึง
จอยกินแข่งกับ จาน
จะเข้าไปเห็นยังไงใช่
หิวอ่ะ
ใช่
ไหมไอ้ตัวเนี้ยหรือเข้าไป
แล้ว
แล้วก็เข้าไปติดมันเงี้ย
แล้วแต่อินทรีย์เขาแล้วแต่
อยากจะได้ซ้ำๆอยู่งั้น
อาจารย์ข้าวเนี่ย จานถือแกกินข้าวรอบไหนรอบเช้ารอบเที่ยง
มื้อเที่ยง
เออแม่บอกว่าแม่ยาบอกมัวเมาอยู่อะ
มื้อเที่ยงกับมื้อเช้ามื้อเดียวกัน
มัวเมามอยอยู่อะ
ใช่ ครับ
อืม
แล้วแต่อินทรีย์ของแต่ละบุคคลด้วยที่น้าจ่อยคุยอ่ะไม่ใช่ทุกคนจะรู้ตามได้นะ ไม่งั้นจะมีอินทรีย์พละห้าหรือ
พอพูดเยอะก็ไม่ได้อาจารย์พูดปุ๊บปฏิฆะทันทีเพราะ
ปลาที่เจ้า โอ้ คุณว่าอร่อยวะ
เขายังยึดตัวนั้นอยู่
จานเรา
อืม
คือไม่ฟังแล้วนะยากเหนียวแน่นแล้ว
แหม
คือคิดว่าสั่งสมมาเยอะแล้วทำมาเยอะแล้ว
อืม
ปล่อยไม่ได้วางไม่ได้ตัวเนี้ยยาก
เหนียวเหมือนหมากฝรั่งหรือเปล่า
ผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดเยอะ
เหนียวแน่น
ไม่อยากจะปฏิฆะเยอะ
แล้วอาจารย์จ่อยว่าเหนียวแน่นเหรอ
พอพูดมาผมเป็นคนไม่ดีทันทีเลยไงอาจารย์
อืม เราเป็นคนไม่ดีในสายตาเขาไปเลยเหมือนผมไปเลยประกาศโต้งๆไปเลย
ใช่นั่นแหละ เออพอพูดตรง
แบบผมไปเลย
คือธรรมะไม่มีคำปลอบใจถ้าจะพูดอะพอพูด
ใช่ให้เขาเกลียดไปเลยช่างหัวมัน
ตรงไปก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ให้เขาเกลียดไปเลยเดี๋ยวคนมีปัญญาเขาจะเข้าใจเองอ่ะเพราะมันต้องมีคนเห็นต่างอยู่แล้วใช่ไหม
เออ ที่อาจารย์ว่าแหละ
ให้เขาเกลียดไปเลย
แต่อาจารย์จิ๋วไม่อ้อมค้อมอาจารย์เตะเข้าโกอย่างเดียวอาจารย์เตะเข้าวิมุตติอย่างเดียวอาจารย์ไม่อ้อมค้อมแต่คนที่รับอัตตารับอะไรอาจารย์ไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
ใช่
คือเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูดนั่นแหละเพราะเขายังยึดอยู่นั่นแหละ เขายังคิดว่ามันยังมีนั่นมีนี่อยู่
แต่เขาไม่เห็นใช่ไหม
อ่า
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่ยึดใช่ไหมแต่เขาไม่เห็นว่าเขายังยึดอยู่
ใช่ ใช่ ก็ยังคิดว่ามันมีนั่นมีนี่มันต้องมีอ่ะพี่น้ำเอกมันต้องทำอ่ะ ยังไม่จบอ่ะมันต้องทำอ่ะ มันต้องสะสมมันต้องเพิ่มต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ ไม่เห็นตัวนี้ไง แต่พอมีคนมาพูดให้คนมาชี้ทางให้ก็เอ้าไปปฏิฆะไปมองเขาไม่ดีซะงั้นยึดติดในรูปแบบไปแล้วเรียบร้อยแล้วไงไอ้ตัวนั้น
ใช่ ใช่ หนีทุกข์ไปหาความเพลินแล้วไง
วางไม่ได้แล้วไง
ครับใช่ใช่
ภาษาสมมุติเพราะๆแล้วไงสมมุติเพราะๆน่ะ
เขาถึงบอกไงว่ายึดสิ่งไหนสิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์ใช่ไหมล่ะ
แล้วเขาจะชี้ได้ไหมล่ะ
เขาไม่รู้ตัวทุกข์ที่แท้จริงนี่แหละก็คือไอ้ตัวขันธ์ห้ามันเองเนี่ยมันยังวางไม่ได้ปล่อยไม่ได้นั่นแหละหาทางออกอยู่ตอนนั้นหาวิธีออกอยู่
ต้องกลับไปถามตัวเองบ่อยๆไงที่เขาบอกว่ายึดสิ่งใด
อืม
ก็เป็นทุกข์กับสิ่งนั้นแหละ หลังจากนี้เราต้องกลับมาถามเอ๊ะตอนนี้เรายึดสมาธิอยู่ไหมเอ๊ะตอนนี้เรายึดสติอยู่ไหมเอ๊ะตอนนี้เรายึดปัญญาอยู่ไหม อันนี้เขาก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยึดไม่ได้ แม้แต่ลมหายใจเราเนี่ยมันก็ยึดไม่ได้มันก็ทำหน้าที่หายใจเข้าหายใจออกของมันเนี่ย
อืม
เราจะไปบังคับให้มันหยุดไหม ลองบังคับให้มันหยุดดูซิ คนไหนบังคับได้ผมจะได้ไปมนต์พระมาสวด
มันต้องทิ้งหมดแต่ถ้าจะพูดง่ายๆพี่น้ำเอกแต่สติปัญญามันก็ดับหมดอะถ้าจะว่าใช่ไหมล่ะเพราะมันเป็นสังขารหมดเลย ใช่ไหม ก่อนที่มันจะมารู้มันก็เป็นสังขารปรุงแต่งมาก่อน
แล้วเขาจะเห็นได้ไงว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ ที่เราเกิดมาเนี่ยเราเป็นแค่ผู้อาศัยอ่ะมันยึดไม่ได้แม้แต่สิ่งเดียวแม้แต่ลมหายใจมันก็ยึดไม่ได้แม้แต่อาการความรู้สึกว่ายึดไม่ได้เนี่ยมันก็ยึดไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ยจะเห็นได้ยังไง ส่วนว่าพอเราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยึดไม่ได้ใช่ไหมก็จะไปปฏิเสธมันเพราะอะไรเพราะไปยึดอาการยึดไม่ได้อีกทีนึง
ใช่ ใช่
อีกรอบนึง
มันได้สมมติมันไปเอาสมมตินะพี่
ก็จะปฏิเสธหมดเลย
มันเป็นสัญญาซ้อนสัญญาอีกไง
นั่นเอง หนีทุกข์ไปอยู่กับสมมติเฉยเลยเข้าใจ
ใช่ไหม
ตอน
ไหมสอนสมมติสอนสัญญาได้สมมติเฉยเลย
สร้างความยึดเพื่อไป ปล่อยความไม่ยึดแหละไปยึดความไม่ยึดอีกเห็นไหม
ใช่สาธุสาธุปัญญาประเสริฐเลย
มันเป็นสัญญาซ้อนสัญญาไปอีกใช่ไหม
แต่ถ้าเราบอกว่าเอ้ยแม้แต่ไออาการยึดไม่ได้นี่มันก็ยึดไม่ได้ปั๊บเนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยมันเกิดปัญญาขึ้นมาอ๋อเราก็อยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้แหละ
คิดซ้อนคิดไปอีก
อยู่กับสิ่งที่เรายึดไม่ได้นี่แหละ
ก็อยู่กับมันแบบนี้แหละ
แต่ใช้มันให้เป็น
อยู่ไปกับมันอย่างนี้แหละถ้าจะพูดอะ
หาประโยชน์จากมัน แต่ถ้าว่าไปเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ยึดไม่ได้แล้วก็ไปปฏิเสธหมดเลยไม่เอาไม่เอามันยึดไม่ได้ฉันไม่เอานั่นแหละกำลังไปยึดความยึดไม่ได้อยู่อีกเห็นไหมเห็นมันซ้อนนะ
อืม ใช่ ใช่ได้สมมติ
มันซ้อนกันอยู่
ใช่เขามองไม่ขาด เขาใช้สัญญาผูกเอาที่ว่าใช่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 หมด ฉันกล้าให้คนเกลียดเพราะฉันคุยตรงๆฉันกล้าให้ทุกอาจารย์เกลียด แต่เวลา
มันต้องให้เห็นด้วยไงต้องมาร้องอ๋อไปอีกครั้งหนึ่งอีกนะมันต้องร้องอ๋อสองนะ
ไงพี่น้ำเอก พอทีเนี้ยพอมัน รู้ความจริงใช่ไหมว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นทุกข์หมดเลยใช่ไหมพอทีเนี้ยถ้าแยกแยะไม่ออกคิดวิเคราะห์ไม่ได้ก็ไปแล้วทำการคอตกอตัวเองแล้วทีเนี้ยนั่นแหละ
ใช่ ใช่หลงเลย
ใช่
คือมันแยกไม่ออกอีกไง
มันต้องมีอ๋อที่สองนะอ๋อแรกเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้มันยึดไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเสร็จแล้วมันต้องมีอ๋อสองว่าอ๋อ
หลงเลย ใช่
แม้แต่อาการยึดไม่ได้ของเราเนี่ยมันก็ยึดไม่ได้นี่หว่าถ้าเรายึดอาการยึดไม่ได้เนี่ยเราก็จะปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลย
นั่น
แล้วเราจะอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
นั่นเห็นไหมอาจารย์
เราต้องกลับมาอยู่กับสิ่งที่เรายึดไม่ได้นี่
มันไม่ใช่
นั่นเห็น
แหละ
เข้าใจความจริงไงพี่น้ำเอกว่าคือมันต้องอยู่กับมันให้ได้อะถ้าจะพูดอะ
ไหม นั่น
จนกว่าจะตุยอะถ้าจะพูดอะ
พอเข้าใจอย่างนี้ได้เสร็จปุ๊บมันจะไม่มีความยินดีแล้วไม่มีความยินร้ายกับทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เราก็จะ
เออ
นั่น
เห็นว่าโลกใบนี้มันมีการเกิดการดับเป็นธรรมดาของมันมีเหตุปัจจัยเกิดมันก็เกิด มีเหตุปัจจัยดับมันก็ดับของมันอย่างเงี้ยเป็นกฎอิทัปปัจจยตาอย่างเงี้ย
เอออิ่ม
เราก็อยู่กับมันนี่แหละปฏิเสธมันก็ไม่ได้จะไปยึดมันก็ไม่ได้อยู่กับมันให้เป็นอยู่กับมันให้มีความสุขหาประโยชน์จากมันสักวันหนึ่งประมาณ150
ใช่
ปีแล้วตุยจากโลกนี้ไปแล้ว อย่าอยู่นานกันเลย150 ปีก็พอกันเนาะ เดี๋ยวได้เล่นขี้เล่นเยี่ยวอีก
พี่น้ำเอกอาจารย์ติ๋วบอกต้องใช้กิเลสให้มันเป็นประโยชน์บอกแกบอก
นั่นแหละเราอย่าไปเป็นทาสของกิเลสเราต้องให้กิเลสมันเป็นทาสเรา เราจะได้ไม่เป็นหลงมัน แล้วก็อยู่นอกกรอบไงอย่าไปอยู่ในกรอบให้มันครอบงำเรากิเลส
ใช้มันไม่เป็นใช่ปะ
เราต้องอยู่เหนือมันแล้วเราเอามันมาเป็นทาสเราให้ได้ อย่าไปเป็นทาสนะ
ครับ
ใช้ประโยชน์จากมันนะใช้ประโยชน์จากกิเลสอ่ะ มันจะได้ไม่ทุกข์กับกิเลส ถ้าเราไปทาสกิเลสเราก็จะทุกข์กับกิเลสนะ อยู่กับมันยังไงให้เป็นน่ะ เมตตายังไงที่จะประกอบด้วยปัญญาอย่างเงี้ย กรุณายังไงที่จะประกอบด้วยปัญญาอย่างเงี้ย มุทิตาแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบด้วยปัญญาหมด
ครับ
ถ้าเราไม่มีปัญญาเข้าไปประกอบเนี่ยเราจะเป็น ความงมงายไปเลยนะ
ใช่
อาจารย์จอย อาจารย์จอยหายไปไหนมาทำงานเหรอวันนี้ทำงานนะอาจารย์จอยอ่ะ ลืมไป จะบ่ายแล้วเนาะ